ห้องอาหารที่ The Shore นะคะ ก็จะมีห้องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ ห้องนี้นะคะชื่อว่าปรัมปรา ปรัมปราเหมือนกับนิยายปรัมปราค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะก็จะมีลักษณะ Presentation และการเล่าเรื่องที่อ้างอิงมาจากปรัมปราวัฒวรรณคดีไทยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่ามันน่าสนใจและมีอะไรที่อร่อยบ้าง เอิงเงงเงย ไม่น่าจะดี ดูเป็นอะไรที่ขัดกับบุคลิกมาก อะค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ห้องอาหารปรัมปรานะคะทำไมเราถึงเลือกมาทานที่นี่นะหรอ เพราะว่าห้องอาหารนี้เนี่ยมี Presentation อาหารไทยที่ค่อนข้างแปลกและแตกต่าง แล้วก็เขามีชื่อเสียงเรื่องอาหารไทยด้วยค่ะ โดยแต่ละอย่างเนี่ยจะมี story ที่มาจากนิยายไทยวรรณคดีไทยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันน่าสนใจยังไง
ของทางห้องอาหารปรัมปรานะคะ จะเกี่ยวกับวรรณคดี วรรณกรรมเกี่ยวกับเรื่องพระนางสร้อยดอกหมากและพระเจ้าสายน้ำผึ้งนะคะ ที่คนไทยรู้จักกันดีอยู่ แล้วก็เป็นพวกวรรณคดีที่เรารู้จักกันเช่น รามเกียรติ์ลิลิตพระลอค่ะขุนช้างขุนแผน พระอภัยมณี การตกแต่งของห้องอาหารเรานะคะ จะเป็นรูปวอลเปเปอร์ป่าหิมพานต์ทั้งหมด เหมือนเราได้มาจินตนาการว่ามาทานอาหารอยู่ในป่าหิมพานต์นั่งบนเก้าอี้หลังช้างนะคะ และได้ดูดอกบัวผุดขึ้นมาจากแท่นหินนั่นเองค่ะ
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
signature ของทางห้องอาหารนะคะ ก็จะมีป่าหิมพานต์หลากหลายอย่างเครื่องว่างไทยค่ะ มีพานล่อเนื้อนะคะ หรือว่า Hunter Steak จะมีเนื้อสี่ชนิดค่ะ จะมีซีฟู้ด มีหมู มีเนื้อ tenderloin นะคะ แล้วก็จะมีไก่ค่ะ ถ้าลูกค้าไม่ทานเนื้อสามารถเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้เชียวสองแบบค่ะ จะเป็นแบบกะทิและแบบน้ำพริกเผา
อ๋อ
มีต้มยำกุ้งค่ะ เป็นต้มยำกุ้งแม่น้ำน้ำใส มัสมั่นเนื้อกับโรตีค่ะหวานเนื้อกับโรตี เขียวหวานนี่สามารถเป็นเปลี่ยนเป็นเขียวหวานไก่หรือเขียวหวานหมูได้นะคะ แล้วก็จะมีแกงพะแนงไก่ย่างตะไคร้ใบเตยหอมพร้อมเครื่องเคียงค่ะ
อันนี้มีไฟมาอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ จะมา burn ให้ลูกค้าที่โต๊ะอาหารเลย
โอ้ มีไฟ แม่นางแม่นางขอสั่งอาหารนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะแม่หญิง
ขอให้ดูดีๆนะคะ ฟังดีๆนะคะ <coughs> กวนเกษียณสมุทร ฟองนกกันทิมา
ค่ะ
ปีกนางมโนรา ลอนผมนางละเวงท้ายขอจบด้วยที่ หนุมานชอนสมุน
ใช่ค่ะ ชื่อจะเกี่ยวกับวรรณคดีทั้งหมด
รำด้วยค่ะ
รูปเรื่องราวก็จะเป็น story ของมันนะคะ
อย่างนี้ โอเคเลยค่ะ วันนี้จะได้กินไหมคะ
เป็นเป็นประจำวันนะคะ จะเป็นยำปลาฟูค่ะ จะเป็นเนื้อปลากระพง เมนูนี้นะคะจะชื่อว่าป่าหิมพานต์หลากหลายอย่างเครื่องว่างไทยค่ะ เชื่อกันว่าป่าหิมพานต์นะคะ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของเหล่านางฟ้าและนางสวรรค์นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ตรงแกนกลางของเทือกเขาพระสุเมรุค่ะ โดยชั้นแรกนะคะจะเปรียบเป็นสระอโนดาตซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดสระที่สวยที่สุดในป่าหิมพานต์และเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของเหล่าสัตว์นานาชนิดและดอกไม้นานาพันธุ์นะคะที่สองนะคะจะเปรียบเป็นศาสตราวุธของเหล่าเทพและอวตารนะคะ จะมี ปอเปี๊ยะผัก ปอเปี๊ยะกุ้งพันสาหร่าย และหมูสโรงนะคะ เราก็จะเปรียบเป็น กระบี่กระบองและลูกตุ้มนั่นเองค่ะ ส่วนชั้นบนสุดนะคะ ก็จะเปรียบเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของเหล่านางฟ้านางสวรรค์ค่ะ ซึ่งจะมีอาหารไทยที่เป็นสิริมงคลนะคะ เช่นหลุมและถุงเงินถุงทองนั่นเองค่ะ
ชิบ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 โดนกินแน่เลยแก
อะไรอะขนมปังช็อกโกแลต
กระบองยักษ์กระบองยักษ์ กระบองของยักษ์
สีดาลุยไฟ ความตอนหนึ่ง คือตอนเรื่องรามเกียรติ์ตอนที่พระรามเนี่ยช่วยนางสีดาออกมาจากทศกัณฐ์แล้วนางเนี่ยจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองด้วยการทำพิธีลุยไฟ ระหว่างทางเนี่ยนางตั้งสัตย์อธิษฐานว่าถ้านางเดินไฟแล้วไม่ไหม้แปลว่านางยังบริสุทธิ์ ระหว่างทางที่เดินก็จะมีดอกบัวมารองรับที่เท้าของนางสีดา หนึ่งสอง
อันนี้จะเป็นพระรามสวดส่งนะคะ หรือว่าแกงเขียวหวานเนื้อกับโรตี จะเป็นตอนที่พระรามนะคะ ไปส่งน้ำที่แม่น้ำและทำให้แม่น้ำลำธารนะคะ จะมีสีเขียวนวลคล้ายกับร่างของพระรามนั่นเองค่ะ แกงเขียวหวานนี่ก็เป็นน้ำพระวรกายที่ชำระล้างของพระรามนั่นเองค่ะ ส่วนตัวเนื้อก็จะเปรียบเป็นตัวของพระรามค่ะ เสิร์ฟคู่กับโรตีนะคะ แล้วก็จะมีข้าวสวยด้วยนะคะ เมนูอาหารจานนี้นะคะ จะชื่อว่ากำเล็กวาสิทธีค่ะ หรือว่าปลาหัวเชียวสองแบบนะคะ จะเป็นแบบกะทิและแบบน้ำพริกเผาค่ะ จะเป็นตอนที่กำเล็กวาสิทธีนะคะ ตอนเกิดเป็นมนุษย์เขาเป็นคู่รักกันค่ะ แต่เป็นความรักที่ไม่สมหวังนะคะ และไม่ได้อยู่ด้วยกัน เขาทั้งสองนะคะ จึงได้ตายจากกันไปและได้เกิดไปอยู่บนสวงสวรรค์นะคะ ไปเกิดไปเป็นเทวดานางฟ้าอยู่บนสวงสวรรค์และได้พบกับพระพุทธเจ้า และพระพุทธเจ้านะคะ ก็ได้สั่งสอนเกี่ยวกับการเวียนว่ายตายเกิดของมนุษย์ค่ะ ซึ่งล้วนแล้วแต่ไม่เที่ยงทั้งสองนะคะ เมื่อได้ฟังคำสั่งสอนเช่นนั้นก็ได้บรรลุเป็นพระพระอรหันต์ค่ะ โดยไม่มีการเกิดการตายอีกต่อไป เราจะเปรียบดอกบัวสีขาวนะคะ เป็นสวงสวรรค์ค่ะ ส่วนดอกบัวสีแดงนะคะ ก็จะเปรียบเป็นภาคพื้นดินนั่นเองค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
สอง สาม